สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม ตามนัดเด้อค่ะ เลขที่ FC รอคอย หรือว่าเลขมักไผมักมันเด้อค่ะ เลขดับพ่อชลบุรีค่ะ ดับ 13 งวดติดค่ะ ดับคู่ดับหลายมากค่ะ FC แฟนคลับของน้ำเชียร์เพิ่นกะสำหรับเพิ่นตามมาตั้งแต่ 2 มกรามาจนว่ามาฮอดงวดล่าสุดนี่ เพิ่นก็ได้เห็นผลงานเด้อค่ะ เข้าจริงค่ะ สำหรับเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ดับล่าง พ่อชลบุรีเอาอยู่ค่ะ เกิดเพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขติดล่างมีสี่ตัวกะมีอยู่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขสูตรแปลกของเพิ่นนะคะ สูตรใหม่ของพ่อค่ะ ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยพ่อปล่อยมาสองงวดเข้า 06 มันกอดกัน งวดสองมาเข้า 91 มันกอดกันอีกค่ะท่านผู้ชม งวดแรกพ่อนำเสนอเข้า 06 งวดสองมาพ่อประกบคู่บ่เข้าค่ะ สำหรับเลขเกิดเด้อค่ะ เลขดับยังเอาอยู่ค่ะ เลขมักไผมักมันเด้อค่ะท่านผู้ชม มักก็จะค่อยตาม สำหรับเลขดับค่ะ บ่มีในกองฉลากค่ะ แต่ว่า FC เห็นผลงานเพิ่นแล้ว ทั้งเซียนพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้โทรมาถาม เพิ่นก็รอเลขดับพ่อค่ะ จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ กันสิผ่านไปได้บ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิผ่านไปได้บ่ค่ะ งวดที่ 14 ค่ะ <laughs> ว่าหันงวดที่ 13 ก็ผ่านเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดพ่อ ฮ้อนดีอยู่ทางพี้
โอ้ ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน
ฮ้อน
แต่บ่ฮ้อนแบบบ่มีแดดนี่ แต่เอา
พ่อก็ยังว่าบอกกันแม่น้องพี่ถ่ายภาพบรรยากาศมาประกอบแนวทางพ่อชลบุรีให้แหน่ ไถนาแม่พ่อ ทั้งฮ้อน ค่ะ ดำนาอยู่สี่คน นาตรงเอาบักหลายไร่บาดนี้ เอา ของแท้เลยพ่อ สองมื้อแล้วค่ะ
นะ
สายอยู่ใกล้กระโดดเล่นแล้วพ่อ มันฮ้อนเนาะพ่อ
ฮ้อนเนี่ย ฮ้อน
ป๊าด เที่ยสิได้เข้าเนาะพ่อ โอ้ ค่ะ มาพ่อ มาหาเงินค่าปุ๋ยให้ <laughs> ดำแล้วก็ยังค่าปุ๋ยอีกอยู่เด้พ่อ ค่ะ มาพ่อ เลขติดล่างกับเลขดับที่ FC เพิ่นรอค่ะ
เลขติดล่าง
จ้า
2 3 4 5
2 3 4 5 ค่ะ
ได้ตัวเดียวกับไอ้ล่ะ กับไอ้เลขติดบนล่างเนาะ
โอ้ ตัวเดียวกันติพ่อ
ตัวมันนี่เป็นเลขที่แรก
อ๋อ มันชนกันค่ะท่านผู้ชม
โห
เสียงดีบ่พ่อ
เออดีละเงียบๆแล้ว
ฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ครึ้มค่ะ สัญญาณมันนั่นพอเว้ามามันนั่นต้องแหน่งต้องแหน่ง
เออ
จ้า
อืม
มาพ่อบัดนี้ เลขติดล่างนี่มันไปส้นกันกับเลขติดบนล่างเฮาหั่นบ่พ่อ
แมนแมนแมน
2 3 4 5ได้ตัวเดียวกันประกบคู่เลยพ่อบัดนี้
ได้ตัวเดียวกัน ประกบคู่สองตัวล่างอะจ้ะ
จ้า
53
53
63
63
65
65
ตอนนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ61เนอะ
กัน61เนาะพ่อ
61ในตัวกันตัวกัน
ค่ะ
เพราะมันไปติดดับ
ค่ะตัวกัน61แต่ว่าพ่ออันอีกสูตรหนึ่ง สูตรแปลกนี่สูตรหลักหน่วยอย่างเดียวนี่คลิปหน้าได้บ่พ่อ
ได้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 
ค่ะเอาบาดนี้เลขดับเด้อพ่อบาดนี้
อ้าว
เตรียมตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้จดไปพร้อมกันเพราะว่าเวลาน้ำเสียเอามาสรุปแล้วน้ำเสียบ่อ่านให้ค่ะมันหลายเนาะพ่อ <laughs> เอารอบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ดับล่าง
0110
0110
0660
0660
0770
0770
0880
0880
0990
0990
1661
1661
1771
1771
1881
1881
1991
1991
6776
6776
6886
6886
6996
6996
7887
7887
7997
7เดี๋ยวนะพ่อ7997
8998
8998
ตอนนี้ก็เบิ้ลเด้อ
จ้า
001166
001166
778899
778899
หมดละ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมศูนย์เลขเบิ้ลก็จะมี001166778899ค่ะ หลายคือเก่าเด้อค่ะ
ที่เก้าเท่ากันเท่ากัน
ค่ะ เอาเดี๋ยวนี้หนึ่งกำลังมาแรงอีกเด้พ่อ
นั่นละนั่นละ
นั่นละ
พอถึงพอมันมีตัวหนึ่งมันติดแต้มพอเนี่ยมันที่แรกมันแต้มดับไอ้แต้มมันหลุดซื้อบ่ค่อยกระถือกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ้าเสียดาย วันนี้ไม่รู้หรอกเพราะเนี่ย
<laughs> แต่ว่าถ่ายอีกอันสูตรหลักหน่วยเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามอีกคลิปหน้าค่ะ
มันมีไอ้สองตัวมีหางเดียวที่มันติดดับคือ61616นี่เด้อ
ตัวกันเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อ
นี่ พอมาสามชุดที่ให้ไปนะ
อ๋อ53แล้วก็63 65
เพิ่นกลับตัวกลับตัวกันหน่อยๆก็พอหรอกครับ
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้าเบิ่ง สูตรหลักหน่วยเพิ่นงวดนี้คัน งวดนี้สิกอดข้อกันมาอีกบ่เนาะพ่อ
อืมอืม
ค่ะเอาพ่อบัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อซะนี่เด้อพ่อ
โชคดีโชคดี
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเขาดีที่เท่านี้
แม่นเลขติดล่าง
นี่ยังเขาดีนี่
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเก็บมา เก็บไว้ค่ะ เข่าสองเนาะ
ครับ
แต่ประกบคู่ว่าเขานี่แม่ค่ะ
เข้าสอง
หาตัวแม่นๆมาประกบพอเนี่ยค่ะ น้ำเชี่ยกับประกบคือกันคันเอาว่าผู้ใดคักเอามาประกบโอ้ย
แปลไปที่
นี่ค่ะ เข่าหกนี่
นี่เขาเก้า
นี่เข่าเก้าล่าสุดนี่
เลขติดล่างต้องมีให้เห็น
สุดนอกนี่นะเถอะ
ชุดนอกสูตรหน่วยล่าง
<laughs> นี่หัวตาไหมาสองงวดเนาะค่ะงวดแรกเข่าประกบคู่มันกอดกันไหมค่ะ งวดสองนี่เด้อค่ะกอดกันอีกแล้ว
91
อันนี้ยังบ่ทันได้เด้ค่ะนี่ ได้แต่ตัวนี้มาเดี๋ยวน้ำเชี่ยทวนให้
แม่น
FC เบิ่ง กับโตพระเอกที่ FC รอ เอามาเบิ่งเลขเกิดก่อนเนาะ ค่ะ เลขเกิด
เลขเกิด เลขล่างได้ครับพี่น้องครับเลขติดล่างต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวครับผมหรือว่าสองตัว2 3 4 5ครับผมงวดนี้2 3 4 5สิกอดข้อกันอีกบ่ครับพี่น้อง สองตัวล่าง53 63 65กัน61ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอา ต่อมาเด้อค่ะ ต่อมา เดี๋ยวเด้อค่ะต้องแจ้ง FC กัน เฮาบ่ได้เขียนเลข ติดบนล่างไว้เฮาไปเขียนใส่เลขบนน่ะนะ
อ๋อ
ได้ตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกันงวดนี้
งวดนี้ได้ตัวเดียวกัน ค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม
ผมเป็นไปได้
งวดที่ใดแล้วเท่า
งวดที่14ครับผมการดับ
เดี๋ยว อันแม่ FC เพิ่นว่า อย่าว่างติดกันน้ำเชี่ย <laughs> แยกให้เพิ่นกันแม่นอยู่ค่ะ เอาเห็นอยู่เนาะค่ะ เก่าใหม่แยกกันห่างๆให้เพิ่น คันมันติดกันมันก็เบิ่งบ่งามคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะ
ครับ
นี่ค่ะ น้ำเชี่ยบ่ได้อ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดจังซี่มาโดนแล้วค่ะ มันหลายเนาะ
แม่นอ่านไปรอบนึงแล้ว
แม่นก็อีพอค่ะ งวดที่14จะเอาอยู่บ่ค่ะ ของงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะ
ครับ
68ค่ะ บ้าน FC สิสงสัยก็มาเชียร์สงสัยบ่61
แม่นสงสัยตัวกัน เอาเลยค่าใจ
เห็นบ่เห็นบ่ นี่นี่
นี่ก็เลขดับ
นี่ก็เลขดับค่ะ เอาเพิ่นกะย่านแน่เนาะเพราะว่ามันเดินมายาวค่ะ นี่ค่ะ สิเป็นจังซี่แล้วค่ะ รอชุดนี้เนาะค่ะ
ครับ
รอชุดนี้ค่ะ หลักเลขนอกสูตรเนาะเถ่า
แม่นหลักหน่วยล่าง
ค่ะ ก็กอดกันมาดีแท้ สรุปเลขดับ เลขเกิดล่างค่ะ ดับล่างพร้อม ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยให้เบิ่งอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ เอาสำหรับเลขเกิดวันนี้ นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเทิงฟ้าวเว้ามันเป็นน้ำเสียหรือว่าเป็นน้ำพอกับว่าจากค่ะ สัญญาณหรือว่าโทรศัพท์มันโดน <laughs> ถือรางวัลที่หนึ่งงวดนี้เด้อน้ำเสียสิได้ซื้อไหมเอาเลขดับ เยอะเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเยอะเหมือนเดิมค่ะ จะไปตามเลขหลักหน่วยล่างพออีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยล่างค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กับแนวทางที่ FC เพิ่นรอคอยเนาะค่ะ ก็ต้องเฝ้าตามให้เพิ่นค่ะเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นได้เลขล่างมามันสิส้นพอชลบุรีบ่เลขดับ แต่ว่า FC ก็ได้เห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเข้าบ่จังไหนค่ะสำหรับเลขดับล่างค่ะบางท่านเพิ่นก็เชียร์เต็มร้อยบางท่านเพิ่นก็50 50เนาะค่ะ เลขดับกับเลขเกิดค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเส้นเคยเด้อค่ะ
ครับ
ขายความสวยความงามค่ะ ให้แม่ FC นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจเด้อค่ะทักไลน์มาได้เด้อค่ะ
ครับ 0984740683 ครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุน
ครับ
รอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมค่ะ รอบสองรอบสามค่ะ ส่วนมากตอนนี้ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เต่งตึงค่ะ นี่ค่ะ ซึมง่ายเนาะเฒ่า
แม่น ซึมง่ายแล้วก็
ค่ะ
นุ่มครับพี่น้องเนาะ
นุ่มค่ะ
ผิวเนียนดี
แบบว่าให้หน้าตึงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หน้าตึง แต่ว่ากระปุกเดียวกะจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชม มันก็ไวไปเนาะ
แม่น
ค่ะ เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะ ไผก็บ่อยากเหี่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็
ตามวัย
ตามวัย ถ้าเฮามีครีมหรือว่าอันใดก็ซ่างเฮ็ดให้เฮาชะลอความแก่ เฮาก็สามารถเฮ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องเฮ็ดล่ะค่ะท่านผู้ชมไผก็บ่อยากผู้ฮ้ายเนาะค่ะ
ครับ
เอา นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แพ็คคู่ขายดีสบู่ค่ะ สบู่หน้าขาวค่ะ เฮ็ดให้กระจ่างใส แล้วก็หน้าเป็นฝ้าก็ให้จางออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตลับกันแดดนี่ค่ะ สามอย่างนี่ขายดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณ FC แม่ FC ที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับผม ขอบคุณหลายๆ
อุดหนุนเนาะ
แม่น
ค่ะ รอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
เอา พอ FC กะอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ เซรั่มน้ำหอม ถืกเลขหรือบ่ถืกเลขกะซื้อให้เมียเนี่ยค่ะ เมียจะได้หอมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
กะฝากถึงพ่อ FC เด้อค่ะ <laughs> ค่ะ เอา นี่ค่ะ เนื้อเจลค่ะ เนื้อเจล
ครับ เซรั่มน้ำหอมกลิ่นกุหลาบครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ครีมทาผิวค่ะ ฝากถึงพ่อ FC ซื้อให้เมียเนี่ย เมียจะได้ดีใจค่ะ เพิ่นจะได้กลิ่นหอมเนาะค่ะ
แม่น
เอา ทักไลน์เข้ามาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ